ไป <laughs> เดี๋ยวดูก่อนไลค์ขึ้นหรือยัง
ไลฟ์ยังคะพี่จอย
มาหรือยังคะ มีคนดูหรือยังคะ
ได้ยินปะได้ยินปะ
อ๋อนี่ไงขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอเค
มาแล้วนะครับผู้ชม
ลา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 
มาแล้วจ้า
เดี๋ยว
ครับ
ขอมัดผมก่อนนะ ซุปเปอร์วาเลนไทน์
ไป สวัสดีค่ะไลฟ์หรือยังคะทีมงาน
โย่
สำหรับวันนี้นะคะก็เป็น
เต้นโชว์อ่ะไม่ใช่
ไร
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับพี่นีและพี่
จอยค่ะ
เย
เย้
เย้้คึกคักเลยค่ะวันนี้วันศุกร์คึกคักเลยค่ะ
อีกเช่นเคยค่ะพี่นีค่ะ mTiny มาอีกแล้วนะคะสำหรับรอบที่แล้วใครที่ยังไม่ได้ชมเนาะไปชมไลฟ์ย้อนหลังได้นะคะ
ผมชื่อบอยนะ
ก็คือ
ใครอ๋อมีคนมาเมนใช่ไหมคะ
เรามีการ
อ่าครับมีคอมเมนต์ครับ
มีคอมเมนต์เหรอคะ
วันนี้เราต้องเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่นิดนึงใช่ไหมคะเพราะว่าช่วงนี้เขากำลังฮิตมากในโลกออนไลน์ลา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 
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ลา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 มามามา
หนูชื่ออะไรคะ
จอยค่ะ
มากับใครคะ
จอยค่ะ หนูชื่อจอยมากับนี่แล้วก็มาทีมงาน
นี่ค่ะนี่ค่ะมากับจอยไม่ได้นะคะเมื่อคืนไม่ได้ซ้อม คนทางบ้านมาจากไหนกันบ้าง
เออ ชื่ออะไรกันบ้างเออ
ชื่ออะไรกันบ้างกดละ มีโอ้โหตอนนี้มีเมนเยอะมาก
ไหนคะไหนคะ
อะไรคะพี่แจ๊ค
บอยครับบอยครับ
มี บอยครับบอยค่ะสวัสดีค่ะคุณบอย
อ๋อ สวัสดีค่ะ
มากับเจต้องมากับโบแล้วนะ
มากับเจนแล้วมากับโบค่ะชื่อบอย
น่ารัก
เออขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากับเอ็มแล้วมากับนีมากับจอยนะคะเอ็มก็คือ mTiny
อ่า ค่ะ
อ่า
เป็นไงนี่เข้าเรื่องได้งานขายต้องมาด้วยโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นวันศุกร์ที่เรามีนัดกับพี่นีเนี่ยวันอังคาร
<laughs> อ่า ใช่ค่ะ
10 โมงกับวันศุกร์ 10 โมงไหนใครติดตามเราอยู่กดไลค์กดหัวใจมาให้หน่อยค่ะ
ใช่ เย
ตื่นกันหรือยังเอ่ยหรือทำงานกันอยู่คะโอเคสำหรับพี่นีนะคะก็จะมาในส่วนของตัวหุ่นยนต์
้ ค่ะ
mTiny นะคะก็จะเป็นหุ่นยนต์ที่เป็นบอกทุกครั้งก็คือจะเป็นสื่อการสอนสำหรับน้องๆอนุบาล
อืม ค่ะ
ค่ะก็จะเป็นสื่อการสอน coding ซึ่งเราก็ค่อยๆเรียนกันมาในแต่ละไลฟ์ของเราเนี่ยซึ่ง
อืม
คลิปนี้เป็นไลฟ์นี้เป็นไลฟ์ที่ 3 แล้วเกี่ยวกับตัว mTiny นะคะวันนี้เราก็จะมี
เอ็มไทนี่
challenge กิจกรรมสนุก นุกเหมือนเดิ
อ่าเย
ม เย้้คึกคักตื่นค่ะตื่น โอ้โหวันนี้เรามีทีมงานอย่างยิ่งใหญ่นะคะอยู่
ค่ะ 200ชีวิตค่ะ
200ชีวิต
อุ้ยหัวใจรัวๆเลยขอบคุณนะคะ
อ๋ อคุณบอยครูบอย
ชื่ออะไรกันบ้างคะเบนบอกได้นะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราก็จะร้องเพลงกันทั้งคลิปอะค่ะ <laughs> ซึ่งเพลงนี้กำลังมามากเลยค่ะตอนนี้
ใช่ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะในกิจกรรม challenge ของเราเนี่ยเราก็จะไปในส่วนของการวาง coding
ค่ะ
ซึ่งจะมีบัตรคำ
อ่า
เดี๋ยวจะมี challenge เหมือนเดิมเดี๋ยวตอนนี้ท่านผู้ชมที่กำลังดูอยู่นะคะวันนี้เราไม่ได้คิดมาว่าบทลงโทษของเราคืออะไร สำหรับจบคลิปเนี่ยสามารถเม้นกันเข้ามาได้ว่าวันนี้อยากให้เราสองคน
อ่า
ผู้แพ้เนี่ยอยากให้ทำอะไรนะคะ
อ่า
อยากให้ทำอะไรเดี๋ยวเราจะจัดให้
เอาที่แบบทำได้นะ <laughs> เออ
เอาที่แบบทำได้นะคะเอาที่แบบทำได้นะคะวันนี้เราโอเคสำหรับวันนี้เราก็จะฝึกการ coding โดยการใช้บัตรคำ
ค่ะ
ใช้บัตรคำแล้วบัตรคำหน้าตาเป็นแบบไหนคะพี่จอย
นี่เลยค่ะที่วางอยู่ตรงนี้นะคะ
นี่เดี๋ยวเราจะขึ้นภาพให้นะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นภาพให้หน้าจอนะคะ ทีมงานรบกวนขึ้นภาพนิดนึงค่ะ
อ่า จะเป็นบัตรคำสั่งนะคะหลากหลายสีเลยที่เห็นอยู่หน้าจอตอนนี้นะคะก็จะมีในคำสั่งของอะไรบ้างคะพี่นีค่ะมีลูกศรเดินหน้านะคะ
ค่ะก็จะมีในส่วนสีฟ้านะคะก็จะ ในแถบของส่วนสีฟ้าก็จะเป็น
อืม
เดินหน้า เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ในส่วนของแถบสีม่วงนะคะบัตรคำสีม่วงก็จะเป็น
อ๋อ
แสดงหน้าตาอารมณ์นะคะสีเหลืองก็จะเป็นเงื่อนไข
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นการคูณการทำซ้ำการวนซ้ำแล้วก็จะมีธงสีเขียวเห็นไหมคะวงกลมๆเริ่มต้นจะเป็นเพแล้วก็มีจุดสตาร์ทนะคะโอเคค่ะก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาประมาณนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกิจกรรมของเรากันเลยค่ะ
อืม ค่ะ อื ม ค่ะ
วันนี้มีผู้ชมค่อนข้างหนาแน่น
หนาแน่นค่ะเพราะว่าเรามากับเจนแล้วก็มากับโบ
ใช่ค่ะวันนี้เรามากับจอยแล้วมากับนีด้วยค่ะ
อ่า <laughs> โอเค
โอเคค่ะโอ้สวัสดี20ท่านค่ะปรบมือ ปรบมืออีกแล้วนะคะ นี่เราเริ่มมีแฟนคลับแล้วนะพี่จอยหรือเปล่า
อ่า ถ้าถึง100วิวเราจะมีของแจก
ใช่ ใช่ค่ะโอเคค่ะกลับมาที่เราเหมือนเดิมซึ่งภารกิจของเราวันนี้เนี่ยเราก็จะมีโจทย์ให้แต่วันนี้เราจะแตกต่างจากทุกครั้งทุกครั้งเนี่ยเราจะใช้อะไรในการควบคุมคะ
<laughs> อืม ค่ะ ใช้จอยสติ๊ก
ใช้จอยสติ๊กในวันแรกก็จะเป็นไจโรก็ในการเคลื่อนที่
อ่า
สั่นต่อไปอันที่สองก็จะเป็นในส่วนของคันโยกนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการอ่านโค้ดบัตรคำวิธีการทำก็คือเราจะต้องมีจุดเริ่มต้น
ค่ะ จุดเริ่มต้นคือตัวไหนคะ
จุดเริ่มต้นคือหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะเป็นธงมีน้องๆทางบ้านเนี่ยกำลังเล่นตามเราอยู่ไหมคะ
อ่าเดี๋ยวพี่จอยจะดึงออกมา อ่าเอาขึ้นมาเล่นพร้อมๆกันได้นะ
อันนี้ก็คือจะเป็นจุดเริ่มต้น
อ่า อันนี้
ค่ะอันนี้ก็คือเมื่อวางเสร็จแล้วก็เพจุดสิ้นสุดจะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ
โอเคค่ะเดี๋ยวจะเอาออกมาแป๊บนึงนี่
ถ้าเราอยากต้องการเดินหน้าเราก็ไปหาลูกศรเดินหน้าแบบนี้ค่ะ
อืมเราต้อง
แล้วก็วาง
ดูตัวขีดที่เป็นอ๋อ
ดูตัวขีดใช่ค่ะดูตัวขีดอย่างนี้นะคะ
เดินหน้า
วันนี้วิธีการทำงานให้พี่ mTiny ของเราเนี่ยเคลื่อนที่ก็คือใช้ยังเปิดเครื่องก่อนเนาะ
ค่ะ เปิดเครื่องก่อน
ใช่ค่ะเหมือนเดิม มาแล้วค่ะ วิธีการทำก็คือ
อ่าสลับจอย
สลับกันนะคะสลับกัน เราจะต้องใช้ตัวจอยสติ๊กนะในการอ่านโค้ดคำสั่งโดยใช้ตรงปลายอะค่ะปลายปากกาตรงนี้ค่ะจิ้มลงไปค่ะเริ่มต้นเดินหน้าหนึ่งช่องแล้วก็เพย์
อืม อ่า
วันนี้เราเริ่มมีการวางบัตรคำแบบนี้นะคะ
ต่อต่อกันเลยใช่ไหมคะ
ต่อกันแบบนี้
อืม
สิ่งที่เด็กๆจะได้ก็คือเด็กๆต้องฝึกลำดับขั้นตอนวางแผนว่าเด็กๆจะไปทางไหนฝึกคิดอย่างเป็นขั้นตอนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเดินหน้าเพราะว่าเมื่อเราอ่านคำสั่งไปแล้วเนี่ยหุ่นยนต์จะทำตามคำสั่งที่เราวางตั้งแต่แรกจนถึงสุดท้ายเลยเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
การวางเนี่ยเด็กๆก็ต้องคิดก่อนนะคะ
อืม
โอเคโจทย์แรกของเราเลยดีไหมคะพี่จอย
ดีค่ะมาเลยค่ะ
เดี๋ยวเราให้หุ่นยนต์เนี่ยวางที่ตัวสุนัขวางที่ตัวสุนัข จอยเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวเราจะสลับกันให้โจทย์
ค่ะ อ่า
ให้พี่นีก่อนง่ายๆเลยเราจะมีการจับเวลาเดี๋ยวพี่แจ็คทีมงานของเรานะคะ
อืม อืม
จะเป็นคนจับเวลาให้เราโจทย์ที่หนึ่งมีอยู่ว่าให้พี่จอยเนี่ยพาหุ่นยนต์
ค่ะ
mTiny วางบัตรคำสั่งวางโค้ดคำสั่งนะคะให้ควบคุมห้ามใช้จอยสติ๊กในการเคลื่อนแบบนี้นะแบบนี้คือผิดกฎนะคะเราจะใช้ในการอ่าน
อืม อ่า ค่ะ
ให้หุ่นยนต์วางที่ตัวสุนัขแล้วเคลื่อนที่ไปด้านหน้าไปหา
สวนสนุก
สวนสนุก โอเคเราจะต้องวางบัตรคำให้ถูกต้อง
ค่ะ
โอเคเริ่มเลยไหมคะ
เริ่มเลยไหมคะ
เริ่มเลยไหมคะ
จับเวลาได้ครับ
จับเวลา3
อ้าว
นาทีโอ้
โอ้โหพี่ดี
นานไป3 วิ3 วินะคะ
3 วิเลยเหรอ
ห้าห้าห้าวิห้า
5 วินาทีนะคะ5 วินาที
อืม โอเค พร้อมยังคะ
เดี๋ยวเราต้องเอานี้วางไว้ริมนี้นะคะใช่ไหมคะ
อ่าเพื่อความยุติธรรม
โอเคค่ะ
อืม
พร้อมนะครับพร้อมยัง
แล้ว พร้อมค่ะพร้อม
หนึ่งสองสามเริ่มครับ
เราเปิดเพลงคอคอได้ไหมคะทีมงานร้องเพลงให้ฟังได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ อุ้ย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 หนึ่งสอง พร้อมค่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ้ยไม่ไปเอาใหม่เอาใหม่ อันนี้ไม่ได้แกล้ง
พี่นี
ไปค่ะไปค่ะแพ้อีกแล้วค่ะ มัน
อ่าแพ้
โอเค เอาโชว์บัตรคำให้ทางบ้านดูนิดนึงค่ะของพี่จอยก็คือเริ่มต้น
โชว์บัตรคำนะคะก็คือ เริ่มต้นนะคะ
เดินหน้ากี่ช่องคะ 1
หนึ่ง สอง
2
สาม
3
สี
4 แล้วก็เพ
่ เพ
โอเคค่ะถูกต้อง
นะคะ
โอเค
ที่เรา
บทลงโทษครับบทลงโทษ
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ย วสุดท้ายค่ะอันนี้ยังไม่มีทางบ้านยังไม่ได้คอมเมนต์มาวันนี้เราให้ทางบ้านช่วยคิดว่าจะมีบทลงโทษอะไรไหมหรือจะ
<laughs> ค่ะ อ่า
ไม่แล้วอยากจะให้เรายืนสวยๆเฉยๆก็ได้
อ่า
โอ้โห
อันนี้ถ้าเราจะ reset มันทำยังไงอะคะ คือตอนนี้มันจำคำสั่งอันนี้แล้วใช่ไหม
เรา เราก็ยกเลิกโดยการกดปุ่มบนได้เลยค่ะ
กดปุ่มบนค้างไหมคะ
ใช่ ค้างค่ะ โอเค
อ๋อ
หรือจะยกตัวหุ่นยนต์ mTiny ตั้งความลงก็ได้
ความลง อ๋อ มันก็จะ reset เลยเนาะ
หรือเราจะสามารถบันทึกแล้วก็กด play ได้
อ๋อ โอเคค่ะ
โอเคค่ะ โจทย์ข้อที่2อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมง่ายๆแล้วกันว่าวิธีการใช้บัตรคำกับจอยสติ๊กเนี่ยใช้ในรูปแบบนี้นะคะ
เอาวาง ค่ะ อืม
โอเคข้อที่2พี่จอยจะทำยังไงดี
ค่ะ
ให้ไป
เรา เราต้องเริ่มมีเงื่อนไขบ้างแล้วไหม
ที่ ใช่ค่ะ
อ่า
เราจะให้ไปที่สวนสนุกแต่พี่นีเนี่ยจะให้ใช้เดินหน้าแค่อันเดียว
อุ๊ยทำยังไงอะทีเนี้ย
มีใครรู้ทราบไหมคะ
<laughs> นี่ค่ะเอาเราถามต่ออีกสองคน
เหมือนเราเล่น ใช่
อ่ะคนที่ดูไลฟ์อยู่ตอนนี้นะคะ เราจะทำยังไงที่ mTiny เนี่ยจะเดินหน้าได้4ช่อง แต่ว่า
แต่ว่าเราจะใช้เดินหน้าแค่อันเดียว
ใช้เดินหน้าแค่อันเดียว ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ติ๊กตอกติ๊กตอกโอเค
อ๋อเรามีคนตอบมาแล้วค่ะ
ตอบว่า
สมมติ
อ๋อมีคนตอบมาแล้วอ๋อไม่ตอบ ขอบคุณสำหรับคำตอบนะคะโอเค
ค่ะ
เราจะไม่บอกกันนะคะ
อ่า
โอเค วางเลยไหมคะ
วางเลยค่ะ
วางเลยเดี๋ยวเรากดพร้อมกันไหมว่าจะถึงหรือเปล่า
ได้ได้ มันจะได้ผลลัพธ์ตามที่เราคิดไว้ไหมนะคะ
โอเคค่ะ
เริ่มเลยไหมคะ
เริ่มค่ะ เดิน ไปค่ะไปค่ะใครถึงก่อน1 2 3 4พี่นีค่ะ
เย้
โอเคที่เราใช้ก็จะเป็นการใช้คูณ
ตัวนี้
นี่คูณแบบนี้ลงไปนะคะอันนี้เราก็จะเริ่ม คำสั่งเราเนี่ยก็จะสั้นลงและเมื่อกี้ที่พี่นีบอกว่าให้ใช้เดินหน้าแค่อันเดียว
อืม ค่ะ
เดินหน้าแค่อันเดียวแต่ว่าเราต้องเดินไป4ช่องเนี่ยเราก็ใช้เป็นการคูณ 4เข้ามา
อืม คูณ อืม
การคูณ 4 เข้ามา
มันเป็นการบูรณาการกับวิชาคณิตศาสตร์
คณิตศาสตร์ด้วยก็ได้ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นการใช้การคูณ
ค่ะ
สั้นๆเล็กๆน้อยๆเผื่อใครจะไปต่อยอดได้ค่ะ
อ่า
ส่วนอีกโจทย์เดียวโจทย์สุดท้ายและวันนี้เรามาเล็กๆน้อยๆเป็นการฝึกวิธีการอ่านนะคะก็คือใช้จอยสติ๊กส่วนด้าน
ค่ะ อ่า
ด้านท้ายตรงนี้ค่ะด้านตูดตรงนี้นะกดอ่านคำสั่งเข้าไปแล้วก็แสดงผลออกมาเป็นการทำให้หุ่นยนต์เนี่ยเคลื่อนที่ตามคำสั่งที่เราวางไว้โอเคค่ะอีกโจทย์หนึ่งจะเริ่มยากจะเริ่มยาวขึ้น
อืม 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 ค่ะ
อ่ะ อีกโจทย์หนึ่งนะคะก็จะเป็นให้เนี่ยให้พี่จอย วางที่ตัวสุนัขเหมือนเดิมแต่ว่าเราจะไปกินปลา
ค่ะ อ่า
เรา โชว์หน้าสนามนิดนึงมีไหมคะ
มีค่ะมี
โชว์หน้าสนามเดี๋ยวให้ทางบ้านช่วยเราคิด เราวางตัวหุ่นยนต์ที่สุนัขใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราจะวางบัตรคำสั่งเพื่อที่จะให้หุ่นยนต์ของเราเนี่ยไปหยุดอยู่ที่ปลาแต่ว่าเงื่อนไขของเราก็คือห้ามโดนลูกบอลกับห้ามโดนตัวไก่ย่างตัวไก่อะค่ะ
อืม อื มห้ามโดนลูกบอลกับไก่
แปลว่าเราจะต้องไปทิศทางไหน
โอเคค่ะ
เริ่มยาก
ไปกินปลาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ห้ามโดนห้ามโดนลูกบอลกับไก่โอเคค่ะพร้อมค่ะ
พร้อมไหมคะ โอเค เริ่มเลยไหมคะ
เริ่มเลยไหมคะ มา
เริ่มค่ะ
เหลือ1 นาทีนะครับให้คิด
เปิดเพลงได้ไหมคะตอนนี้รู้สึกเครียดมากเลย
เปิดเพลงได้ครับเปิดเพลงได้ครับเปิด
พี่นีเปิดเครื่องโน้ตบุ๊กพี่นีได้เลย
<laughs> เดิน
ดังๆเลยนะฮะ
เพลงเดิมนะคะเพราะเรามีเพลงเดียว เดิน
หนึ่งนาทีเนาะ
ได้ค่ะได้ค่ะ ไปค่ะไปค่ะเดินหน้าเลี้ยวซ้ายหนึ่งสอง
ครับเดี๋ยวครับ เปิดเพลงครับ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ไปค่ะ
ใช่ปะวะ
ทางบ้านแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะ วันนี้นะคะเรามาฝึกการใช้บัตรคำในการวางโค้ดนะคะสั่งให้หุ่นยนต์เนี่ยสามารถทำงาน อุ๊ยหนึ่ง